ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมแจกอั่งเปาฟรีนะครับรอรับได้เลยนะครับช่วงเวลาอยู่ที่ 20:40 น.นะครับสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมทางช่อง Moto FOGAS รอรับได้เลยมีสิทธิ์นะครับรับได้ทุกคนแต่มีจำนวนจำกัดนะรับได้ทุกคนถอนฟรีเข้า True Money Wallet นะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยวันเดียวเท่านั้นวันนี้เท่านั้นนะครับก็รอติดตามนะอาจจะช้าหน่อยเนี่ยทุกคนประมาณ 1-2 นาทีหรืออาจจะเร็วถึง 1-2 นาทีก็รอรับได้เลยอย่าเพิ่งนอนนะสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะ อาจจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมก็ได้หรือไม่มีก็ได้ก็รอติดตามนะครับรอติดตามได้เลยช่วงเวลา 20:40 มีการแจกอั่งเปานะครับสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป novelah นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาถอนลองดูนะครับว่ายังสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับแอปนี้ที่เปิดมานานแล้วหลังจากที่มีการ โดนเอาออกจาก Play Store ออกไปนะฮะน่าจะโดนไวรัสหรือโดนแฮ็กอะไรประมาณนี้นี่แหละตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับการถอนนะครับลองดูนะว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองไปเล่นดูได้เกมนี้นะทุกคนดีอย่างหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ซีเรียสเรื่องหาเหรียญนะก็จะเป็นการอ่านนิยายนะครับนี่สำหรับใครที่ชอบอ่านนะก็สามารถทำการรับเหรียญได้ด้วยนะก็ถือว่าคุ้มนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเอาตัวนี้ละกันนะครับทำการกดเริ่มอ่านนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าขึ้นสีดำๆหรือเปล่าแล้วก็จะขึ้นเป็นข้อความเหมือนผมไปนะทุกคนน่าจะโดนลิขสิทธิ์นั่นแหละนะเดี๋ยวเรากดออกก่อนละกันนะพวกนี้นะครับจะเป็นการอ่านนวนิยายนะครับเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะครับเราก็จะได้รับคะแนนมาตัวต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับ การหาคะแนนของเรากันดีกว่านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคำเชิญนะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกรอกรหัสของผมมาก่อนนะตัวนี้นะครับ2161207นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับนี่คำว่าใส่รหัสเชิญนะฮะทำงานกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะลองไปใส่ดูได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับตอนนี้ก็มีโฆษณาโผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะทุกครั้งที่เรากดเข้าไปนะครับก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาเพื่อนๆก็ทำการกดว่างนะครับตัวนี้เพื่อนๆจะได้รับเพิ่มอยู่ที่ 30,000 คะแนนนะครับเยอะอยู่นะ 30,000 คะแนนเพื่อนๆก็ลองไปใส่ดูได้นะสำหรับการหาคะแนนของเรานะครับทำการกดคลิกรับทราบนะตรงนี้จะเป็นสำหรับผู้เขียนนะครับแล้วก็อันดับตรงนี้นะครับจะเป็นอันดับความนิยมจบนะครับตัวเลือกยอดนิยมนะครับก็มีเช่นกันนะครับอ่านนวนิยายได้เงินด้วยนะครับเพิ่มเข้าคลังตรงนี้ก็มีเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะสำหรับการ ดูนะครับสำหรับศูนย์โบนัสนี่มาเช็คดูที่ศูนย์โบนัสของเรานะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นศูนย์รวมนะครับสำหรับการเช็คอินนะครับคะแนนของเรานะแล้วก็อันดับของบุคคลที่ได้เหรียญมากที่สุดนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับจะเป็นการรับเหรียญนะครับโดยการเล่นเกมนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะถ้าใส่รหัสเชิญก็จะได้รับอยู่ที่ 30,000 คะแนนนะครับเยอะอยู่นะก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการเช็คอินกันก่อนทำการกดคลิกเช็คอินนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่เราได้บวกเพิ่มอยู่ที่ 250 คะแนนนะครับโฆษณาก็จะโผล่ขั้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้แอปนี้เปิดมานานเป็นปีเกือบ2 ปีแล้วนะ ก็ต้องมารอดูนะว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมนะอัปเดตไปแล้วนะครับสำหรับวันแรกนะครับ รับต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ 2,000 ไม่ใช่ 2,000 ดิ 5,250 คะแนนนะครับมาดูสำหรับการถอนกันบ้างนะครับการถอนของผมนะครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 66.7M นะครับไม่รู้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็รายได้วันนี้อยู่ที่250คะแนนทำการกดคลิกไถ่ถอนโฆษณาก็จะมาโผล่ขั้นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ทำการกดคลิกข้ามกดกาออกได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมนะอย่าลืมนะทุกคนช่วงค่ำมีกิจกรรมอยู่นะสำหรับใครที่รอรับก็รอรับได้เลยจะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับสำหรับการถอนขั้นต่ำของเราจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะครับสำหรับ ผู้ใช้ในทุกคนที่ถอนครั้งแรกเท่านั้นนะครับจะได้รับอยู่ที่10 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 20,000 ไม่ใช่ 20,000 ดิ 250,000 คะแนนนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย100 บาทนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 2.5M นะครับ200 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 5.0M แล้วก็400 บาทจะใช้คะแนนอยู่ที่ 10M นั่นเองนะส่วนการถอนเข้า PayPal ของเรานะ PayPal นะครับจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทแล้วก็200 บาทนะครับคะแนนเหมือนกันกับ True Money Wallet เลยนะครับเพื่อนๆนะฮะที่ทำการถอนจะต้องรอ 5 วันนะครับเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆนะครับมาดูประวัติการแลกของผมกันดีกว่ามีไหมนี่นะก็เยอะพอสมควรเยอะอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สำหรับ ยังไม่เคยถอนมาก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำการถอนออกอยู่ที่400 บาทนะครับ400 บาทตรงนี้ยินดีการถอนนะครับยินดีด้วยถอน400 บาทแบบนี้นะครับทำการกดคลิกทำการถอนนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆรอประมาณอยู่ที่5 วินะครับก่อนทำการกดเห็นด้วยนะครับจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะครับนี่เด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะก็จะเขียนบอกว่าป้อนชื่อเต็มของคุณนะครับป้อนรหัสบัญชี True Money แล้วก็ป้อนรหัสบัญชี True Money Wallet อีกครั้งตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆนะฮะทำการใส่ชื่อที่สมัคร Wallet นะครับชื่อแล้วก็นามสกุลเข้าไปนะสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเบอร์ wallet นะครับสลับรหัสนะครับบัญชี wallet ของเพื่อนๆใส่เป็นเบอร์ wallet เข้าไปนะทั้ง 2 ตัวนะครับสำหรับตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 ใส่เข้าไปได้เลยต้องตัวเหมือนกันด้วยนะเป็นเบอร์เหมือนกันนะครับถึงจะสามารถทำการถอนได้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมนะครับทำการกดคลิกส่งนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยส่งเรียบร้อยทำการกดไปตรวจสอบนะครับมาดูกันนะครับตรงนี้ก็อยู่ระหว่าง ชำระเงินนะครับอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับเพื่อนๆก็รออยู่ที่5วันทำการนะครับไม่รวมวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะตัวนี้นะครับก็รอเงินเข้านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีถ้า มีการถอนเข้า True Money Wallet มานะครับก็จะประมาณนี้นะ คะแนนของเราก็ลดเหลืออยู่ที่ 56.7M เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการหาคะแนนของเราอ่านนวนิยายนะครับก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับรับสูงสุดอยู่ที่ 180,000 คะแนนเพื่อนของคุณนะครับต้องทำการรับตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเพื่อนของคุณทำการผูกรหัสเชิญของคุณนะครับคุณจะได้รับเพิ่มอยู่ที่ 50,000 เหรียญนะครับถ้าเพื่อนของคุณนะครับเล่นครบ3วันจะได้รับอยู่ที่ 60,000 เหรียญแล้วก็เพื่อนของคุณเล่นครบ 5-7 วันนะครับจะได้รับอยู่ที่ 70,000 คะแนนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับแอป novelah นะหาเงินเข้า True Money Wallet แล้วก็ PayPal โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ